สวัสดีครับผมชื่อ manyot yimdoung นะครับ
นางสาวอิพรแก้วต้อยค่ะ
วันนี้ผมเป็นพิธีกรรายการวิทยาศาสตร์รอบรู้นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทดลอง บางสิ่งที่เกี่ยวกับการลอยน้ำนะครับ เพื่อนรู้ไหมว่าคลิป ที่หนีบกระดาษนะครับ สามารถลอยน้ำได้
ฮะจริงเหรอ
จริงครับ มีคนหนึ่งสามารถทำคลิปหนีบกระดาษลอยน้ำได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
นี่นะคะคือคนที่สามารถทำให้คลิปหนีบกระดาษลอยน้ำได้
สวัสดีครับ ผมวิวัฒน์สุขประเสริฐผมสามารถทำให้คลิปหนีบกระดาษธรรมดา ลอยน้ำได้ครับ
เดี๋ยวผมมาลองทำดูครับว่ามันจะลอยน้ำได้หรือเปล่านะครับมาดูนะครับ ครับ เดี๋ยวผมมา ทดลองครับว่าคลิปหนึ่งกระดาษจะสามารถลอยน้ำได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูนะครับ มันจมอะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมมาลองมาอีกครั้งครับเผื่อมันอาจจะลอยก็ได้ครับ ไม่แน่ไม่แน่ ถ้ามันจมอะครับ นี่ผมไม่มีกาวนะครับ ไม่ได้ติดกาวนะครับ แต่ว่ามันจมอะ ลองใหม่ฮะ จมอะครับ เดี๋ยวผมมาให้ วิวัฒน์สุประเสริฐมาลองทำดูครับว่ามันสามารถทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวดูนะครับ ทำไมคลิปของผมถึงลอยน้ำไม่ได้ครับ คุณนะครับผมดูว่ามันลอยน้ำมันหรือเปล่า
ครับเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนอื่นเราต้องมีกระดาษทิชชู่หนึ่งอันนะครับ แล้วก็คลิปหนีบกระดาษหนึ่งตัว เราวางลงบนกระดาษทิชชู่เบาๆ แล้วจุ่มลงน้ำ เห็นไหมครับ มันสามารถลอยน้ำได้
เฮ้ยมันลอยได้ยังไงอะครับ
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับ ถ่ายให้เสร็จแล้วแหละ
ทำไมคลิปเมื่อกี้สามารถลอยน้ำได้อะครับ
ครับ ผมจะอธิบายให้ฟัง คลิปหนักกว่าน้ำ แล้วน้ำ มีแรงตึงผิวอยู่ เมื่อคุณวางคลิปเปล่าๆลงไปบนน้ำ น้ำจะเกิดการเสียสมดุลของแรงตึงผิวทำให้คลิปจม แต่เมื่อวางใส่กระดาษทิชชู่ คลิปจะ วางลงอย่างเบาๆ และไม่ทำให้ เกิดการทำลายของ แรงตึงผิวของน้ำทำให้คลิปสามารถลอยน้ำได้ครับ
คือมันจะสร้างสมดุลระหว่างคลิปกับผิวน้ำนะครับ
ครับ
เพื่อให้มัน balance กันและสามารถลอยได้
ครับ
อ๋อผมเข้าใจครับที่คลิปสามารถลอยน้ำได้เพราะอะไรขอบคุณมากครับสำหรับที่ให้ความรู้ในวันนี้
ไม่เป็นไรครับ
วันนี้นะครับ เราได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับ แรงตึงผิวนะครับ ของคลิป กับผิวน้ำนะครับ ไอ้เรื่องนี้มันจะเกี่ยวกับโมเลกุลของมัน ใช่ไหมครับ เกี่ยวกับโมเลกุลว่ามี
เกี่ยวครับ
เกี่ยวกับความหนาแน่นมากหรือน้อยนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ของเราก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับ แต่
พิธีกรอีกคนเราติดธุระครับ
ติดธุระครับ
เราจึงปิดรายการเพียงสองคน
เพียงกันสองคนนะครับ คือเราก็ขอโทษจริงครับ ที่มาสามกับสองขอโทษจริงนะครับ
เจอกันใหม่
คือว่า ใน
การซ่อมครับ
เราเจอกันตอนซ่อมนะครับ ตอนซ่อมในเรือตอนซ่อมนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ความตึงผิว คือแรงต่อความยาวของผิวสัมผัส แรงดึงผิวของเหลว คือแรงที่เกิดขึ้นบริเวณผิวของของเหลวสัมผัสกับของเหลวอื่น หรือกับผิวของของแข็ง โดยมีพลังงานเพียงพอสำหรับยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล จากการทดลองแรงตึงผิวกับคลิปหนีบกระดาษแล้ว จะสรุปได้ว่า ปกติผิวน้ำจะดูเรียบและเป็นวงกลม มีผิวบางๆ เรียกว่าแรงตึงผิว โมเลกุลของน้ำมีแรงดึงซึ่งกันและกันในทุกทิศทาง ทำให้โมเลกุลของน้ำที่ผิวกดทับกันเกิดเป็นผิวบางๆ ซึ่งมีความแข็งแรงและสามารถรองรับวัตถุไม่ให้จมน้ำได้